สวัสดีจ้า วันนี้นุ้ยก็มาตัดปาล์ม แปลงสูงนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ใช่แปลงเดิม อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เลยจ้ะ มาช่วยนุ้ยเก็บลูกล่วงหน่อยจ้ะ ดู เยอะมากเลยค่ะ นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูลูกร่วง ต้นเดียวนะ ต้นนี้สีทลายจ้ะ แต่ลูกร่วงคาดว่าน่าจะประมาณสองกระแป๋งจ้ะ เยอะมากจ้ะ มาช่วยหน่อยเก็บหน่อย เยอะมากเลย แดงเต็มต้นเลยจ้ะ ดู โอ้ แต่เบอร์สวยนะ พันสุราษฎร์สองจ้ะ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณแปดเมตรนะ เปลือกหลุดหมดแล้วจ้ะ เป็นปาล์มเขียว แต่สวนก็โล่ง ดีอ่ะ ดี ดี ดีตรงที่ว่ามันแบบ ใบมันสานกันหมดเลยอ่ะ แล้ว แล้วมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวนุ้ยเก็บลูกร่วงก่อนนะ ยังอีกหลายต้น จ้า แวะมาทักทายจ้ะ